นางกาญจนาภัทรโชค อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ เปิดเผยถึงกรณีที่ประเทศไทยได้เสนอให้จังหวัดภูเก็ตเป็นเจ้าภาพจัดงาน Expo วาระพิเศษ หรือ Specialized Expo 2028 ภูเก็ตไทยแลนด์ ภายใต้แนวคิด Future of Life Living in Harmony Sharing Prosperity ที่มีกำหนดจัดขึ้นในช่วงวันที่ 20 มีนาคม ถึง 17 มิถุนายน 2571 ซึ่งประเทศไทยได้ชู 3 จุดขายได้แก่ การเป็นเอ็กซ์โปแรกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียใต้ รวมถึงแนวคิดในการจัดการปัญหาความเหลื่อมล้ำด้านสาธารณสุข สังคม และสิ่งแวดล้อม ที่คำนึงถึงคุณภาพชีวิตของผู้คน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ความเจริญทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนและครอบคลุม รวมถึงการเป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ และจุดหมายการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลกของไทยและจังหวัดภูเก็ต โดยปัจจุบันมีประเทศที่สมัครเป็นเจ้าภาพจัดงานเอ็กซ์โป 5 ชาติ ได้แก่ ไทย สหรัฐอเมริกา เซอร์เบีย สเปน และอาร์เจนตินา ซึ่งสมาชิกขององค์การนิทรรศการนานาชาติทั้ง 170 ประเทศ จะร่วมตัดสินผู้ที่จะได้เป็นเจ้าภาพจัดงานเอ็กซ์โปในเดือนมิถุนายน 2566 ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศจะแถลงข้อมูลที่เกี่ยวข้องในวันที่ 12 มกราคมนี้
อันนี้เป็นงาน Expo ที่เขาเรียกว่า Specialized จุดเน้นก็จะเป็นด้านสาธารณสุขในด้าน Wellness คือความอยู่ดีกินดีอะไรต่างๆ ในเรื่องของการจัดงาน Expo เนี่ยนะคะจะเป็นโอกาสให้ทางชุมชนทั้งท้องถิ่นได้ผลักดันในประเด็นต่างๆที่เป็นประโยชน์ด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานสาธารณสุขหรือในเรื่องของงานด้านสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่างๆ
สำหรับงาน Expo วาระพิเศษหรือ Specialized Expo 2028 ภูเก็ตไทยแลนด์ ถือเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญของรัฐบาลที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายหลังวิกฤตโควิด -19 และยังช่วยสร้างประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมให้แก่ประชาคมโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นเวทีเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง สร้างความร่วมมือระดับนโยบาย และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ รัชตะ สุขสุภชัย รายงาน